ไหนๆก็ Clubhouse ละปกติ Clubhouse ก็ต้องคุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไป ถามหน่อยว่าจากเสียงที่เคยได้ยินกันคุยผ่านมือถือเนี่ยกับเสียงเนี่ยอันไหนรู้สึกว่ามันดีกว่ากัน
อันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันฟังสบาย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pro Review ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาดูอุปกรณ์สำหรับสาย Podcast และ Broadcast นะครับต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่จริงจังในการทำ Podcast หรือ Broadcast นะครับหรือสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากจ่ายทีเดียวจบเนี่ยหัดเริ่มต้นก็ได้ก็มาดูตัวนี้ได้ครับวันนี้นะครับอยู่ข้างๆผมนี่แหละฮะก็คือ RODE Caster Pro นะครับผม จริง RODECaster Pro นะครับออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับถือว่าในปัจจุบันนี้ยังใช้งานได้ดีด้วยสเปคด้วยวัสดุแล้วก็ด้วยฟังก์ชันต่างๆที่เรียกว่าครบครันมากๆนะครับต้องเรียกว่าเจ้านี้นะครับเป็นต้นแบบที่ดีเลยสำหรับใครที่มองหาอุปกรณ์ที่เรียกว่าครบครันในสายงานของ Podcast หรือ Broadcast นะครับซึ่ง RODECaster Pro เนี่ยจะมีฟังก์ชันหน้าตาหรืออะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นก่อนใดนะครับเดี๋ยวเรามา unbox ด้วยกันก่อนว่าข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับ RODECaster Pro อย่างแรกนะครับที่เราเปิดขึ้นมาเจอเลยนะครับก็คือตัวแผนผังต่างๆนะครับแล้วก็เป็นกึ่ง user manual ด้วยนะครับที่สามารถเอาไปตั้งโชว์ได้ว่าเรามีเครื่องนี้อยู่นะครับนี่เป็น user manual นะครับต่อมานะครับภายในกล่องนี้นะครับเราก็จะพบกับตัวโน้ตนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับหน้าหลังสามารถจดได้นะครับว่าในแบงค์ที่เราใช้อยู่ตอนเรา broadcast podcast เนี่ยในแต่ละปุ่มเนี่ยเราใส่เอฟเฟกต์อะไรเข้าไปบ้างนะครับมีทั้งหมด 2 แผ่นด้วยกันและต่อมานะครับก็จะพบกับตัวจดเอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่งนะครับและต่อมานะครับเราจะพบกับ USB Type A ไปเป็น USB Type C นะครับเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับ iOS ต่างๆรวมไปถึงเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อบันทึกต่อมานะครับเราก็จะพบกับ DC adapter นะครับสำหรับการจ่ายไฟนั่นเองครับ สำหรับภายในกล่องเล็กก็มีเท่านี้เลยนะครับและตัวสุดท้ายนะครับก็แน่นอนครับเราก็จะพบกับเครื่องของ RODECaster Pro นะครับต้องบอกว่าสัมผัสนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมากๆนะครับ feeling พรีเมียมมากๆเลยก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับแล้วก็ไปเจาะฟีเจอร์หน้าตาต่างๆกันนะครับก่อนที่เราจะไปทดสอบกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าสเปคของเจ้า RODECaster Pro เนี่ยมีอะไรบ้างและมีจุดเด่นตรงไหนบ้างนะครับสำหรับ RODECaster Pro นะครับมี 4 XLR Microphone Input นะครับระดับ Stereo Grade เลยนะครับและรองรับการพูดคุยตอบกลับผ่านสมาร์ทโฟนนะครับด้วยสาย TRS หรือ Bluetooth นะครับอีกทั้งยังมีฟังก์ชัน Mix Minus นะครับสำหรับการเสียง Echo หรือ Feedback จากการโทรศัพท์คุยกันนะครับอีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อแบบ USB ด้วยนะครับสำหรับคนที่เสียบเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อคุยผ่าน Zoom หรือ video conference อื่นๆนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับใครที่ทำ Podcast หรือ Broadcast นะครับนั่นก็คือ Pad Effect นะครับมีทั้งหมด 8 ปุ่มด้วยกันซึ่งทั้ง 8 ปุ่มนี้นะครับมีอีก 8 แบงค์ด้วยกันนะครับและสามารถรองรับการ Import เสียงนะครับสูงสุดอยู่ที่ 64 เสียง ซึ่งต้องบอกว่าใครที่มี preset เสียงแล้วเนี่ยสามารถนำมาใส่เครื่องของ Rodecaster Pro นะครับตามแบรนด์ต่างๆก็ถือว่าเหลือๆเลยแหละ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับของ Rodecaster Pro เนี่ยเขาใส่ Onboard Audio Processing เข้ามานะครับซึ่งมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับได้แก่ Apexx Aural Exciter นะครับและ Big Button Effect นะครับที่ทำให้เสียงเนี่ยมีคุณภาพสูงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับและสำหรับการบันทึกนะครับรองรับ Micro SD card นะครับเพื่อบันทึกหรือเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับผ่านสาย USB เพื่อบันทึกเสียงแบบ Stereo Track นะครับหรือจะเป็น Multi Track ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกหนึ่งตัวที่หลาย ๆ แบรนด์ทำไม่ได้แต่ว่าเจ้า Rodecaster Pro ทำได้นะครับในการบันทึกแบบ Multi Track ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับเรามาเจาะลึกสเปคเข้าไปอีกนิดนึงนะครับขอเริ่มจาก frequency range ก่อนเลยนะครับหรือ frequency response นะครับสำหรับไมโครโฟนนะครับอยู่ที่ 20 Hz ถึง 20 kHz ครับ Monitor output นะครับอยู่ที่ 20 Hz ถึง 20 kHz เช่นเดียวกันนะครับ Headphone output power นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่ 300 โอห์มกันเลยทีเดียวนะครับและ Dynamic Range preamp ของเจ้านี้นะครับอยู่ที่ 100 dBA นะครับ Gain range สูงสุดอยู่ที่ 55 dB นะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย และสุดท้ายนะครับสามารถบันทึกได้สูงสุดอยู่ที่ 24 บิต 48 kHz ครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับสเปคของเจ้า Rodecaster Pro นะครับ
สำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะหน้าตาของเจ้า Rodecaster Pro กันนะครับและเสียงที่ท่านผู้ชมกำลังรับฟังอยู่นี้นะครับก็คือผ่านไมโครโฟน Suntonic Podcast Pro นะครับที่ต่อเข้ากับตัว Rodecaster Pro โดยตรงเลยนะครับให้น้ำเสียงประมาณนี้เลยโดยผมเปิดเอฟเฟกทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Compressor De-esser นะครับรวมไปถึงเอฟเฟกของ Apexx นะครับทั้งหมด 3 ตัวเนี่ยผมก็เปิดไว้เรียบร้อยไว้เดี๋ยวเราไปเจาะกันก่อนอื่นมาดูหน้าตากันก่อนนะครับนี่คือหน้าตาของเจ้า Rodecaster Pro นะครับด้านบนนะครับจะมีจอ Touch Screen นะครับต่อมานะครับก็จะมีปุ่ม Record นะครับสำหรับคนที่ใส่ SD card นะครับเข้ากับเครื่อง Rodecaster ก็กดปุ่มนี้เพื่อบันทึกได้เลยข้างๆนะครับเอากระดาษออกเรียบร้อยนะครับก็คือตัวปรับ knob gain ของ Headphone นะครับทั้งหมด4 Channel ด้วยกันต่อมานะครับก็มีปุ่มปรับ Master Out นะครับสำหรับปรับลำโพงมอนิเตอร์นะครับเมื่อเชื่อมต่อเข้ากับหลังเครื่องนั่นเองครับต่อมานะครับก็จะมีปุ่มนะครับเป็นปุ่ม select channel นะครับเพื่อไปปรับแต่งต่างๆ ก็จะมีไอคอนต่างๆนะครับรวมไปถึงจะมีปุ่มบลูทูธนะครับเพื่อเชื่อมต่อบลูทูธและต่อมานะครับก็จะมีทั้งหมด8 fader ด้วยกันนะครับข้างล่างครับปุ่มเขียวคือปุ่มโซโล่ครับและปุ่มแดงเนี่ยก็คือปุ่ม mute นะครับมีทุก channel เลยยกเว้น channel ของ Effect นะครับส่วน Effect นะครับมีทั้งหมด 8 ปุ่มด้วยกันนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเนี่ยจะมี 4 Input Microphone แบบ XLR นะครับต่อมานะครับก็จะมีรู 3.5 นะครับไว้สำหรับเสียบสาย TRS นะครับเชื่อมต่อเข้ากับมือถือเพื่อเปิดเพลงหรือคุยตอบกลับผ่านสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นแจ็ค headphone นะครับทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน และต่อมานะครับก็จะมีรูเสียบมอนิเตอร์นะครับซ้ายขวาขยับมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมีช่องเสียบ micro SD card และมีพอร์ต USB Type C นะครับเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับมือถือหรือคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตนั่นเองครับต่อมานะครับมีช่องเสียบ DC in นะครับและสุดท้ายนะครับก็จะมีปุ่ม power นั่นเอง และอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีรูแจ็ค 3.5 นะครับเพื่อต่อหูฟังอย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งรูแจ็ค 3.5 นี้นะครับก็จะเป็นการปรับ Channel เดียวกับ Channel 1 นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าเจ้า Rodecaster Pro เนี่ยมีลูกเล่นอะไรให้ใช้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสกรีนก่อนนะครับว่ามีอะไรข้างในบ้างนะครับ ที่โชว์หน้าแรกนะครับก็จะมีโชว์เลเวลของ gain ที่เข้ามานะครับ อย่าง Input 1เนี่ยเป็น Input ที่ผมต่อมาอยู่นะครับ เสียงก็จะอยู่ประมาณนี้ก็จะมีโชว์ว่าเป็นสีเขียวนะครับก็โชว์หมดเลยมี Channel 1ถึง4นะครับรวมถึงมี USB Smartphone Bluetooth แล้วก็ตัว Pad Effect นะครับแล้วก็มี Master Out ซ้ายขวา ซึ่งเราสามารถนะครับกดรูปฟันเฟืองตรงนี้ได้นะครับ ปึ๊บเราก็เลือก Channel เพื่อไปปรับแต่ง Channel แต่ละ Channel ได้นะครับ แต่ในส่วนของไมโครโฟนเนี่ยเขาจะมี select button นะครับ เพื่อในความเร็วในการปรับแต่งนะครับ เช่นเราอยากจะปรับ Channel 1 แบบรวดเร็วเนี่ยเรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียว แล้วก็เลือกไมโครโฟนอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเลือกเป็น level ก็สามารถโชว์ได้ รวมไปถึง audio processing นะครับ ก็เลือกได้แบบรวดเร็วเลย ไหนๆเราก็มาในส่วนของการปรับแต่ง Channel ของไมโครโฟนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าใน Channel เนี่ยมีการปรับแต่งอะไรได้บ้าง ซึ่งในส่วนของไมโครโฟนนะครับเขาจะมีให้ปรับได้ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะครับ ในส่วนแรกนะครับไมโครโฟนสำหรับใครที่ใช้ Rode ไมโครโฟนนะครับ อย่างเช่น PodMic หรือ Rode Broadcaster เป็นต้นนะครับเขาจะมี preset ที่เหมาะสมกับไมโครโฟนตัวนั้นให้เลยนะครับจากโรงงาน แต่ว่าครั้งนี้ผมไม่ได้ใช้ไมโครโฟนของ Rode นะครับ ก็เลยเลือกเป็น Dynamic เนาะ เพราะไมโครโฟนตัวนี้เป็น Dynamic แต่หากใครใช้ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ยี่ห้ออื่นเนี่ยก็เลือกเป็นคอนเดนเซอร์ก็ได้นะครับ แต่นี้เขามี preset มาให้เป็นไมโครโฟนหลักๆที่น่าจะใช้กันในส่วนของ Podcast ต่อมาครับแน่นอนก็คือมี level นะครับ เราสามารถปรับลดเพิ่ม รวมไปถึงสามารถเปิด Phantom ตรงนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับมีในส่วนของ Audio Processing นะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลย เราสามารถนะครับใส่ Compressor ได้ High Pass Filter ได้ De-esser ได้ Noise Gate ได้นะครับ ซึ่งทำงานได้ดีมาก รวมไปถึง Effect on Board นะครับ อย่าง Apex นะครับ ก็มี Aural Excitor นะครับ Big Button Processing เนี่ย ก็คือเราจะเปิดปิด Audio Processing ใน Channel นี้หรือเปล่า ถ้าเราปิดดู อันนี้เป็นเสียงเพียวๆเลยนะครับ จากการต่อไมโครโฟน Sontronics Podcast Pro นะครับ เข้ากับ Rodecaster Pro โดยไม่ผ่านการปรุงแต่งอะไรเลยจากเครื่องนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Voice ครับ Voice เนี่ยเราสามารถปรับโทนแล้วก็ Strength ได้นะครับ โทนเนี่ยเขาก็บอกลักษณะเสียงของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ Deep Medium หรือ High อันนี้เป็นลักษณะของเสียง Deep นะครับ ถ้าผมปรับเป็น Medium อันนี้เป็นลักษณะของเสียง Medium นะครับ ลองฟังความแตกต่างดูแล้วกันเนาะ High ก็จะเป็นแบบนี้ ก็รู้สึกว่ามันจะทู่ๆลงหน่อยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบ Medium มากกว่านะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวเนาะ ต่อมาเป็น Strength นะครับ ก็จะมีให้ปรับนะครับผมอาจจะปรับ Medium เป็นกลางๆที่สุดเลยนะครับ ในส่วนของการปรับแต่งไมโครโฟนเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้เลยนะครับ แต่ละ Channel เนี่ย Channel 2 3 4 เนี่ยเหมือนกันเลย มาดูในส่วนของ USB กันบ้างครับ USB เนี่ยจะมี USB preset แล้วก็ Level นะครับ Level ก็ปรับความดังทั่วไปนะครับ แต่แนะนำคือตั้งเป็น0ไว้เลย Preset เนี่ยในกรณีที่เราต่อ USB นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ยใน Channel นี้นะครับเขาจะดึงเสียงจากคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับเข้ามาสู่ Channel นี้นะครับแล้วเราก็สามารถ control ความดังความเบาที่เราฟังเนี่ยผ่านตัว fader ได้เลย ก็เหมือนเป็นการ loop back นะครับเข้ามาสู่ตัว Podcaster Console นั่นเอง แต่ทีนี้เนี่ยในกรณีที่เราใช้งานนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจต้องการใช้ USB เชื่อมต่อเนี่ยเพื่อการเปิดเพลงเขาก็มี preset สำหรับ Music ให้นะครับโทนของเสียงที่เข้ามาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป แต่ในกรณีที่เราใช้ในการ conference นะครับหรือ Podcast กับเพื่อนๆที่อยู่ออนไลน์นะครับผ่าน Skype ผ่าน Zoom อะไรเป็นต้นนะครับก็สามารถเลือกเป็นแบบ Speech อันนี้มันบังเลยนะก็คือการพูดเนี่ยโทนของ USB เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ดูแล้วกันนะครับตัวอย่างเช่นนะครับผมจะเปิดผ่าน YouTube แล้วกันนะครับมาดูว่าลักษณะของ preset ที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ
เรารู้กันก็จะมีหลาย Product มากๆนะครับ ซึ่งไลน์ของเขาเนี่ยก็จะมีเยอะมากๆ
อันนี้
อย่างจะมี LiveTrak นะครับเป็นมิกเซอร์ขนาดใหญ่ที่ใช้ในงาน Live Session หรือว่างานบันทึกเสียงในห้องสตูดิโอตัวนี้ก็คล้ายๆกันจะเป็นในส่วนของ
ก็จะเป็นในส่วนของเสียงพูดเนาะผมลองปรับ preset ลองกลับไป none
PodTrak Series นะครับจริง PodTrak Series เนี่ยหลายๆคนที่ทำ production
ก็อาจจะใช้ตัว P4 นะครับเพื่อบันทึกเสียงเวลาไป
ลองปรับเป็น Music
interview ใช้ไมค์บูมอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะอัปเกรดขึ้นมาพอสมควรเลย ซึ่งก่อนที่เราจะไปเจาะกันว่า PodTrak P8 เนี่ยมันเจ๋งยังไง แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรหน้าตาเป็นยังไงบ้างเนี่ยก่อนอื่นพาไปดูก่อนว่าภายใน
ต้องบอกว่าให้เสียงที่แตกต่างกันเลยเนาะแต่ละ preset เนี่ยอย่าง Music ก็จะมีเบสมากขึ้นนะครับเป็นต้นก็ลองฟังแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูลองไปใช้งานดูนะครับในส่วนนี้ต่อมานะครับเป็นในส่วนของสมาร์ทโฟนบ้างสมาร์ทโฟนนะครับก็มี preset เช่นเดียวกันนะครับก็มีได้แก่ phone call นี้อาจจะบังไปนิดนึงต้องขออภัยนะครับมี speech นะครับมี music ต้องบอกว่าเขาใส่ใจมากๆนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดเลยในการปรับแต่งโทนให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นมือถือบางครั้งเราก็ไม่ต้องการคุยตลอดเวลาบางครั้งเราต้องการเปิดเพลงเข้ามาสู่เครื่อง Rodecaster Pro เนี่ยเขามี preset ที่เหมาะสมในการปรับแต่งเสียงให้ดีมากขึ้นและสุดท้ายนะครับก็คือบลูทูธมี preset เช่นเดียวกันเหมือนกับสมาร์ทโฟนเลยก็มี phone call Speech Music หลังจากที่เราจบ Channel ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Podcast ในส่วนนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับ มาในส่วนของ Sound บ้างครับ Sound เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Pad Effect นะครับ ซึ่งเขาจะบอกเลยนะครับ ตามสีที่เราตั้งไว้ว่าเราเนี่ยมีการใช้ Effect อะไรบ้างนะครับแบงค์หนึ่งนะครับก็มีใส่มาให้แล้วนะครับ จากโรงงานเนี่ย8เสียงด้วยกัน ก็จะมีแบงค์2นะครับที่ยังไม่ใส่ ซึ่งนี้นะครับมีทั้งหมด 8 แบงค์ด้วยกัน ก็สามารถ Import เสียงนะครับผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลย ซึ่งก็สามารถไปดาวน์โหลดตัวแอป Companion ของ Rode Procaster ได้เลยนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับถ้าหากคุณไม่มีคอมพิวเตอร์ คุณอยากจะอัดเสียงตัวเองเนี่ยเพื่อเป็นการเปิด broadcast ก็สามารถกดเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Record เพื่อเป็นเสียงของเรานะครับ รวมไปถึงสามารถเลือกสีต่างๆนะครับว่าปุ่มแรกเนี่ยที่เราบันทึกไว้เนี่ยเป็นสีนี้นะอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับมาในส่วนของ Advanced บ้างนะครับ Advanced เนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ ในส่วนแรกเป็น Micro SD card นะครับ ก็จะบอกนะครับว่าตัว SD card ของเราเนี่ยมีความจุเท่าไหร่นะครับ กด format ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกเป็น Podcast Transfer Mode นะครับ ในกรณีที่เราเสียบ SD card หลังเครื่องบันทึกเรียบร้อยแล้วต่อ USB เข้าคอมพิวเตอร์เนี่ยเพื่อ transfer ไฟล์ต่างๆ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของ brightness นะครับก็คือความสว่างของหน้าจอนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของ headphone นะครับเราสามารถ limit maximum volume ได้นะครับ บางคนใช้หูฟังที่โอห์มเยอะนะครับ อย่างเช่น 300 โอห์มเนี่ยเราก็สามารถมา boost headphone volume ได้นะครับ เพื่อให้ได้ยินระดับเสียงที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ Bluetooth ครับ Bluetooth เนี่ยก็กด pair ตรงนี้ได้นะครับ หรือเราจะกดปุ่มนี้ค้างก็ได้นะครับ ต่อมาครับ Audio ครับ Audio เนี่ยมีเยอะนิดนึง Multi Track นะครับ อันนี้เป็นจุดดีนะครับที่ผมบอกไปเนาะว่าเจ้านี้สามารถเชื่อมต่อ USB แล้วทำเป็น Multi Track ได้ผ่านคอมพิวเตอร์ นะครับตรงนี้เขาก็สามารถมาเลือกได้นะครับว่าคุณจะใช้เป็นแบบ Stereo Mix หรือว่าเป็น Multi Track อย่างเช่นเราต้องการบันทึก Multi Track ผ่าน SD card แล้วก็ติ๊กไว้บันทึกผ่าน USB แบบ Multi Track แล้วก็ติ๊กไว้นะครับและสองส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นส่วนพิเศษนิดนึง อย่างแรกนะครับก็คือ Bypass Audio Processing นะครับในกรณีที่สมมุติว่าเรา live stream หรือสิ่งที่เราฟังอยู่ตอนนี้นะครับที่ผมเปิด Apex on board นะครับ เปิด Compressor De-esser ต่างๆ เนี่ย เราชอบละโทนนี้ แต่เรารู้สึกว่าตอนเรา record เนี่ย เราไม่ต้องการให้เข้าผ่านเอฟเฟกต์พวกนี้เลย เราสามารถกด bypass audio processing ได้เลย Post fader ก็คือหมายถึงว่าในกรณีที่เรากดไปนะครับ fader นะครับ ก็จะมีการปรับเลเวลที่ตามที่เราเลือกไว้เลยนะครับ แต่ถ้าหากที่ผมติ๊กออกไปอย่างนี้นะครับ ผมเนี่ยจะได้ไฟล์ที่มีเลเวลเท่ากันนะครับ ต่อให้ตอนนี้ที่ผมได้ยินผมเปิดเพลงผ่านคอมพิวเตอร์นะครับเลเวลของ USB อาจจะลดลง แต่เสียงที่ออกมานะครับก็จะเลเวลเท่ากันทุก channel เลย ต่อมานะครับมีในส่วนของ processing นะครับ USB
Mix Minus เนี่ยถ้าหากเราไม่ได้ตั้งไว้นะครับ คุณเปิดเพลงเนี่ยเพื่อที่คุย conference ของคุณเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเพลงด้วยผ่าน channel ที่เราเลือกไมโครโฟนของ Rodecaster นะครับ แต่ถ้าเราติ๊กเป็น USB Mix Minus นะครับ คุณที่เสียบหูฟังเนี่ยจะได้ยินแค่คนเดียวนะครับ คนที่เราคุยด้วยเนี่ยจะไม่ได้ยิน มันก็จะเหมือนตัดเสียง loopback เนี่ยในคอมพิวเตอร์ที่เราดึงไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงเกมเสียงเพลงต่างๆเนี่ยไม่ให้คนอื่นได้ยิน ซึ่งนี่ก็จะเป็นจุดดีนะครับ ในกรณีที่เพื่อนของคุณนะครับอาจจะใช้ลำโพงแล้วคุยกับคุณนะครับเขาก็จะตัดเสียง echo ต่างๆนะครับออกไป ต่อมานะครับในส่วนของ ducking ถ้าหากคุณตั้งไว้นะครับก็จะเป็นเหมือน sidechain นั่นเองนะครับ ถ้าหากใครรู้จัก sidechain ว่าคืออะไร ก็จะเป็นการปรับเสียงไมโครโฟนให้เด่นขึ้นมามากกว่าเพลงต่างๆนั่นเองนะครับ เป็นแบบ auto เนาะ ต่อมาครับก็จะมีในส่วนของ TRRS Output 6 Decibel Pad นะครับ และในส่วนของ Effect Edit Mode นะครับ ในกรณีที่เราติ๊กไปเนี่ย เราสามารถจะปรับในส่วนของ Effect เนี่ยได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น Noise Gate เนี่ยเราสามารถปรับได้ละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของ Operation นะครับ สามารถไปศึกษาดูได้นะครับ ว่าแต่ละปุ่มทำอะไรได้บ้าง อันนี้ส่วนนี้ผมขอไม่อธิบายแล้วกัน เพราะว่ามันจะค่อนข้างยาวเกินไปนะครับในคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ information บ้าง information นะครับก็จะบอกว่าตัวเครื่องนี้นะครับอยู่เฟิร์มแวร์ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้เครื่องนี้เนี่ยเป็นเฟิร์มแวร์ 2.1.1 นะครับ เดทเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ให้ตรงกับที่เราใช้แล้วก็สามารถ factory reset ตรงนี้ได้เลยนะครับผมขอย้อนกลับไปในส่วนที่ผมอธิบายว่าเราสามารถปรับเอฟเฟกได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ผมขอกลับไปที่ audio นะครับ processing นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า effect edit mode คืออะไร กดไปหนึ่งที เรียบร้อยผมตั้งเรียบร้อยนะครับ ผมกดเข้าไป channel ของไมโครโฟนนะครับ audio processing นะครับ นี่จะสังเกตว่าถ้าหากเราติ๊กในส่วนของตัว Effect Edit Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีหน้าตาที่แปลกไปนะครับในส่วนของ Audio Processing อย่างเช่น High Pass Filter กดเข้าไป เราสามารถเลือกได้เลยว่า Frequency ที่เราต้องการ cut low ไปเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้มันตั้งเป็น 60 เนาะเราสามารถตั้งไปเป็น 100 200 ได้สูงสุดเลยโห 100 นะครับ สามารถปรับแต่งได้ แล้วสามารถย้อนกลับได้นะครับ redo กลับได้ Noise gate เหมือนกันนะครับ เราสามารถปรับได้แบบอิสระเลย De-esser สามารถปรับได้ Compressor ก็สามารถปรับได้นะครับ และสามารถปรับ Apex Aural Exciter ได้นะครับแล้วก็ Big Button นั่นเองนะครับ ใน part ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบในการคุยโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านบลูทูธหรือจะเป็นผ่านสาย TRS ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ใน part นี้นะครับผมขอพูดถึงการ pair สัญญาณบลูทูธนะครับกับมือถือนะครับ วิธีการง่ายมากนะครับ เราอาจจะกดในส่วนนี้กดแค่ปุ่มบลูทูธไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะทำการปล่อยสัญญาณเรียบร้อย แล้วเราก็ดูในมือถือนะครับ เราก็จะเห็นคำว่า Rodecaster Pro แล้วก็จิ้มไปหนึ่งทีเนี่ยเชื่อมต่อเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ลองดัน fader ดู แล้วผมลองเปิดเพลง กดหยุด อันนี้ก็ถือว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรหาเพื่อนของผมนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ เดี๋ยวลองไปโทรผ่านตัวของ Messenger นะครับ ครั้งนี้ผมไม่ได้ใช้ LINE เนาะ ก็มาดูกันว่าเป็นยังไง ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไง
ถามนิดนึงว่าเสียงตอนนี้ฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไง
ตอนเนี้ยเสียงที่ฟังนะมันจะออกในโซนของทุ้มๆแล้วก็จะมีซ่าๆนิดนึง
คือเราต้องบอกว่าเราคุยกันบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเสียงที่เคยได้ยินกันคุยผ่านมือถือเนี่ยกับเสียงอันเนี้ยอันไหนรู้สึกว่ามันดีกว่ากัน
อันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันฟังสบาย
โอเคครับหลังจากที่เราคุยผ่านบลูทูธไปเนาะครั้งนี้ผมจะลองใช้สาย TRS นะครับต่อเข้ากับตัว Lightning ไปเป็น 3.5 นะครับแบบ3ขีดนะครับ2ฝั่งเนาะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเสียงเป็นอย่างไรโอเคเดี๋ยวลองมาเทสผ่านเพลงก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงจะเห็นจอนี้อยู่เนาะ ก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราโทรไปหาเพื่อนอีกรอบดูนะครับว่าเขารู้สึกไงมีความแตกต่างไหมเป็นยังไงอันเนี้ยครั้งนี้เสียงแตกต่างจากอันเมื่อกี้ไหม
โอ้แตกต่างนะไอเสียงตัวเนี้ยมันดูแข็งแรงกว่าแล้วก็ชัดเจนมากกว่า
เสียงน้อยมันมีไหม
ใช่
หรือน้อยกว่าอันก่อน
เสียง ไม่มีเลยนะ เสียงคมชัดมาก
นี้
อืม
อีกนิดนึงเดี๋ยวขอปรับหน่อยจะเป็น preset เสียงซึ่งส่วนบอสเนี่ยจะไม่ได้ยินอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงชวนคุยนิดนึงตอนนี้เนี่ยทำงานเกี่ยวอะไรช่วยบอกหน่อยได้ไหม พอสังเขป
อ๋อ ช่วงนี้เหรอ ช่วงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Service Engineer ในทำในส่วนเครื่องมือแพทย์ความยากความง่ายของมันเหรอหนึ่งก็ต้องมีความรู้พื้นฐานในด้านของอิเล็กทรอนิกส์ก่อน ถึงจะมา ซ่อมแซมซ่อมบำรุงเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์หรือว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้ก็ต้องมีความรู้เบื้องต้นในส่วนนี้ก่อน
นี่ก็เป็นในส่วนของสาย TRS นะครับต้องบอกว่าเพื่อนก็บอกว่าเสียงมันดีขึ้นกว่าบลูทูธนะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราจะลองโทรผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับฮัลโหล
อ่ะฮัลโหล
อันเนี้ยเสียงมันแปลกกว่าเดิมไหม
โอเค มีซ่านิดหน่อยใช่แต่รู้สึกว่าเสียงมันอะ ไม่ได้ทุ้มแบบเบาไป
เหมือน
มันไม่ได้ soft อะเสียงไม่ได้ soft แบบเบาอะ
โอเคเดี๋ยวลองใช้สาย TRS นะครับ
อ่าฮัลโหล
อันนี้ เป็นยังไงแตกต่างจากไอ้เมื่อกี้ไหม
ต่าง
ต่างไง
ต่างในเรื่องของ เสียงน้อยไม่มี ใช่แล้วก็เสียงมี impact มากขึ้นแต่ ไม่ได้มากขนาด ที่แบบกระแทก ใช่ก็ ทำให้มันเสียงมันดู สุภาพมากขึ้นอ่ะเออเสียงมันฟังแล้วมัน สบายมันดีอะมันอาจจะต่างกันตรงที่ว่าสัญญาณการส่ง
โอเค ตอนนี้มาอยู่ใน Clubhouse เรียบร้อย โดยใช้สาย TRS เนาะ แต่ว่าใน Clubhouse เนี่ยจะไม่ใช้บลูทูธแล้วกัน เพราะว่าเป็นการแนะนำว่าให้ใช้สายแบบเนี้ยเข้ากับมือถือดีกว่า เพราะว่าจะได้คุณภาพเสียงที่ดี ไหนๆก็ Clubhouse ละ ปกติ Clubhouse ก็ต้องคุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไป ถามหน่อยว่าสมมติว่าช่วงชีวิตเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออยู่ต่างจังหวัดหมดเนาะ แล้วทีเนี้ยมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยความแตกต่างการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ใช่ อืมหนึ่งเลยก็คือค่าใช้จ่ายในประจำวันเนาะ
อืมอืม
ว่า ในแต่ละอย่างอ่ะอย่างเช่นค่ากับข้าวค่าอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแพง
อืมอืม
แพงกว่าต่างจังหวัดมาก
ขอเปิดเพลงคลอๆนิดนึง
โอเค
อันนี้ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วมันก็จะมี ค่าที่เราเข้ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยมันก็จะมีค่าหอพักอะไรพวกเนี้ยซึ่งราคาค่าหอพักที่เนี่ยมันก็จะต่างกับต่างจังหวัดเหมือนกันถ้าค่าหอพักในต่างจังหวัดอะห้องหนึ่งมันก็ตกประมาณพันกว่าบาทถึง2,000ได้
อันนี้ก็อย่างที่ทดสอบไปนะครับ มีทั้ง Messenger เนาะมีการโทรผ่านเบอร์ แล้วก็ใน Clubhouse เนี่ยก็สามารถใช้ได้ ผ่านสาย TRS นะครับ แนะนำที่สุดละ เพราะว่าได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าบลูทูธนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราไม่มีสายจริง เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ได้แถมสายมานะครับ ก็ใช้บลูทูธไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ อย่างที่เราใช้ไปแล้วเนาะใช้ TRS ก็จะเป็น Channel Smartphone เนาะใช้ Channel Bluetooth ทีนี้เดี๋ยวเราลอง test กับโปรแกรม Conference ต่างๆ หรือโปรแกรมพูดคุยต่างๆนะแล้วเราจะบันทึกผ่านในส่วนของ USB เรามาดูใน Discord กัน ฮัลโหล โอเคได้ยินไหม
โอเคได้ยิน
โอ้ย เสียงดังลดก่อน อ่ะ อันนี้เป็นยังไงบ้าง แตกต่างจาก Clubhouse อย่างอื่นไหม ไม่แตกต่าง
เฮ้ยแตกต่างมาก
เอ้าเหรอ
ใช่ รู้สึกว่าใน Discord อะเสียงมันใสกว่าอาจจะเป็นเพราะแอปพลิเคชันหรือเปล่า
เป็นไปได้เพราะ
นี่ก็ไม่แน่
ที่ผ่านมาเราใช้ผ่านมือถือหมดเลย แต่ครั้งนี้เราใช้ผ่านคอม
ใช่
มันน่าจะเต็มประสิทธิภาพที่สุดละ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ thank you มาก
โอเคได้
โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อนะครับ RODECaster Pro เนี่ยเข้ากับมือถือผ่าน USB นะครับ โดยผมจะใช้สาย OTG นะครับ Lightning ไปเป็น USB 3.0 ตัวนี้นะครับ ซึ่งมาซื้อได้จากร้าน Millionhead นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดแอป Audio Record ดูนะครับว่าเสียงเข้าหรือเปล่า ฮัลโหล test น่าจะเข้านะครับในส่วนของ การเชื่อมต่อ USB เข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวผมลองกด Pad Effect ดูเนาะ ก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับเครื่อง Android ของผมนะครับ ไม่สามารถใช้ได้เนาะเหมือนมันไม่ติดนะครับ แต่ถ้าหากเราใช้สาย TRS นะครับ ก็สามารถบันทึกได้นะครับ อาจจะเป็นเฉพาะมือถือที่ผมใช้อยู่ก็ได้นะครับ ต้องเช็คดูว่า Android บางรุ่นใช้ได้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ RODECaster Pro ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าดีมาก ๆ เลย คุณภาพของเสียงต่างๆ pre ไมค์ต่างๆ Effect on board นะครับ อย่าง Apex on board เนี่ยก็ถือว่าทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยดีขึ้นไปอีก โอเค ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า RODECaster Pro ตัวนี้นะครับ ก็ร้าน Millionhead Pro-Audio มีจำหน่ายด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ซอยรามคำแหง 24 แยก 30 นะครับ หรืออยู่ข้างกับมหาวิทยาลัย ABAC อัสสัมชัญหัวหมากหรืออยู่เยื้องกับสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ
แต่ท่านใดไม่สะดวกนะครับ สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อทางช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ RODECaster Pro ที่ผมเอามาในวันนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาสินค้าตัวไหนมารีวิวก็ฝากตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ